สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้ดอกรักแรกพบนะคะกำลังออกดอกบานสะพรั่งเลยล่ะค่ะ ต้องใช้คำว่าบานสะพรั่งอะค่ะ เพราะว่าออกดอกนะคะ ดอกเขาก็จะออกเต็มต้นเลยล่ะค่ะ สีแดง สีเหลืองนะคะ แต่ถ้าต้องการจะปลูกจริงๆแล้วมีเนื้อที่จำกัดนะคะ แนะนำให้ปลูกต้นที่มีสีเหลืองเนี่ยค่ะ ดอกจะดกมากเลยล่ะค่ะ แล้วสีของดอกก็จะเข้ากับต้นทำให้ดูเกิดความสวยงามมากเลยล่ะค่ะ สำหรับสีอื่นๆนะคะ สีแดงหรือสีชมพูที่ปลูกไว้นี่ก็มีนะคะ แต่ว่าเวลาออกดอกแล้ว คือจะดูไม่สะพรั่งเหมือนกับดอกสีเหลืองเนี่ยล่ะค่ะ สีเหลืองนี่จะเป็นที่นิยมปลูกนะคะ เพราะว่ามีความสวยงามแล้วก็ดอกจะดกมากเลยค่ะ มีทุกกิ่งเลยนะคะ ปลูกไว้ประดับหน้าบ้านนะคะ ก็จะดึงดูดสายตามากเลยล่ะค่ะ ดึง เพราะว่าด้วยความสีเขียวแล้วก็สีเหลืองของดอกนะคะ จะเข้ากับสีเขียวของใบนะคะ ซึ่งดูมีความสวยงามอย่างที่เห็นเลยล่ะค่ะ ถ้ามีเนื้อที่ปลูกหลายๆต้นก็แนะนำให้ปลูกหลากสีก็จะดูดีนะคะ แต่ว่าสีอื่นๆนะคะ ก็จะแยกสีกับใบได้ชัดเจนนะคะ แต่ถ้าเป็นสีเหลืองนี้นะคะ สีจะกลมกลืนแล้วก็ดอกดกแล้วก็บานสะพรั่งมากเลยล่ะค่ะ เช้าขึ้นมาก็จะทำให้เราดูสดชื่นมากเลยนะคะ สำหรับชื่อก็อย่างที่บอกนะคะ ชื่อรักแรกพบอะค่ะ พอเห็นแล้วก็จะสะดุดตาแล้วก็หลงรักเลยนะคะ ทุกครั้งที่ออกดอกนะคะ ก็จะมีความรู้สึกหลงรักนะคะ ก็ จึงที่ปลูกไว้นี่นะคะ ปลูกไว้ในกระถางอะค่ะ เพราะว่าต้องการจะจำกัดให้ต้นที่อยู่ในระดับที่ไม่ต้องใหญ่มากอะค่ะ แต่ที่เคยเห็นนะคะ ต้นรักแรกพบถ้าปลูกไว้ใน พื้นที่บนดินนะคะ ที่ถ้าเอาลงไว้บนดินนะคะ หรือปลูกไว้ในสวนใหญ่ๆนะคะ ต้นจะใหญ่มากนะคะ แล้วก็เวลาออกดอกนะคะ บานสะพรั่งเต็มต้นแล้วค่ะ ต้องใช้คำว่าบานสะพรั่งอะค่ะ เพราะว่าทั้งต้นก็จะมีแต่ดอกแล้วก็สวยงามมากเลยค่ะ มีความสุขในทุกๆวันและก็ในทุกๆวันมีแต่ความสุขไปกับยศยุพรรณนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม